สวัสดีครับพีเพนผมวันนี้เพจะมารีวิวข้อดีทำไมตัวนี้จึงน่าซื้อน่าใช้งานกับมือถืองบหลักหมื่น พี่ซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทผมรุ่นแรมแปดจิกกับรอมสองห้าหกจิกผมตัวนี้กับราคาพี่ซื้อมาพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นลิงก์ที่พี่กดเองครับผมในการสั่งซื้อเนาะบอกเลยว่าบางที่เราค้นหาอาจจะไม่เจอครับแนะนำว่าให้กดผ่านลิงก์ของพี่ครับซึ่งหลายคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าให้แปะลิงก์ของผมซึ่งพี่ก็แปะด้านล่างคลิปนี้ให้ผมให้นะครับผมมาดูว่าเฮ้ยหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว POCO F หก กับข้อดีที่พี่เจอทำไมพี่จึงใช้ต่อและมันน่าใช้งานผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือเกินคุ้มครับอย่างแรกข้อดีที่พี่ชอบก็คือเป็นตัวที่เป็นชิปครับชิปตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมคือหายห่วงครับ Snapdragon แปด เอ็กซ์ Gen สาม ผมตัวนี้คือใช้งานบอกเลยว่าสุดมากครับผมแล้วก็มีตัว iLoop เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ครับทำให้เราการใช้งานเล่นเกมครับจัดการความร้อนของตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากครับผมซึ่งพี่เล่นเกมตัว Genshin Impact พี่ปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าโคตรลื่นลื่นมากครับผมในส่วนเกม อาร์ โอ วี ปรับทุกอย่างเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง พับ จี Mobile พี่ไปสัมผัสเกม พับ จี มารู้สึกว่าในการปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมคือมันลื่นมากแล้วก็ลื่นจริงครับผมตัวนี้ซึ่งยืนยันจากพีเองเลยว่าเล่นเกมตัวนี้หายห่วงครับ skin tone ในการกดก็ถือว่าดีมากครับเวลา touch เวลากดลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ครับซึ่งพีเล่นเกมตัวนี้มาบอกเลยว่าสุดมากครับ Free Fire Map อย่างเงี้ยบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับตัวกล้องครับตัวกล้องเป็นกล้องที่พีใช้งานมาคือพีชอบสุดครับกล้อง skin tone คือโคตรดีกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านใช้เลนส์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ของ Sony ครับแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ก็ใช้ตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้า ครับผมตัวนี้เป็นกล้องที่คุณภาพบอกเลยว่าไว้ใจได้แล้วก็ฟังก์ชันของกล้องผมมีตัว โอ ไอ เอส ด้วย ซึ่งบอกเลยว่ากล้องคือแจ่มมาก กล้องหลังถ่าย สี่ เค คือสุดมากครับผมสำหรับใครผมมองหาหัวชาร์จเนาะซึ่งบางคนถามเยอะว่าพี่ใช้หัวชาร์จอะไรนอกเหนือจากหัวชาร์จของตัว Xiaomi หรือว่า Poco เนาะพี่ใช้หัวชาร์จของยี่ห้อ Ugreen ครับเป็นหัวชาร์จที่สำหรับพี่นะรู้สึกว่าประกันสองปีก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จที่พี่เคยใช้ตัวนี้มารู้สึกว่ามันอึดมันทนมันแข็งแรงแล้วมันเล็กพกพาง่ายครับมันมีด้วยกันคือหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์แล้วก็นี่ครับหกสิบห้าวัตต์ซึ่งงดดราม่านะผมซึ่งพีแนะนำจริงๆว่ามันคุ้มพีจึงมาแนะนำผมไม่ได้เกี่ยวสปอนเซอร์อย่างสิ้นผมซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่พีรีวิวเองไม่มีสปอนเซอร์นะผมมาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับมาดูว่าเฮ้ยหลังจากที่พีใช้งานกับ body ผมสองเดือนดูครับ body มันมีความสวยงามจริงๆครับผมตัวนี้ นี่ครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่น่าซื้อมากครับ body มันมีความพรีเมียมมาผมเวลาใส่เคส ซึ่งเราสามารถผมสามารถใส่เคสได้ผมซึ่งอันนี้เป็นเป็นเคสที่พีซื้อแยกมานะครับผมนะครับมันใส่แล้วก็ยังสวยงามครับ บอกเลยว่าเป็นตัวเครื่องที่ใส่กับเคสรุ่นไหนก็สวยครับ และหน้าจอครับเป็นหน้าจอแบบ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับผมตัวนี้ เป็นหน้าจอแบบ หนึ่งจุดห้าเค ครับ บอกเลยว่าหน้าจอ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือสวยจริงครับตัวนี้เป็นมือถือที่ work มากครับ โห อย่างแจ่มครับบอกเลย พี่ชอบ feeling ในการ touch ของหน้าจอมากครับ รู้สึกว่า feeling การ touch ของมันอะ feeling ดีมากครับผมตัวนี้นะครับ สีสันของหน้าจอ AMOLED อะสู้แสงคือ สองพันสี่ร้อย nit นะผมสำหรับพีถือว่าสุดมาก ค่า ดี ซี ไอ พี สาม ครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดดูครับว่ามันสามารถ support แล้วก็เปิดวิดีโอเป็นตัว เอช ดี อาร์ ได้ด้วย ซึ่งพี่แกให้มาคือจัดเต็มมากผม สามารถปลดล็อกที่ลายนิ้วมือครับผมหน้าจอได้นี่ ถือว่าฟังก์ชันและการตอบสนองบอกเลยว่าสุดมากครับผมในการใช้งานครับ แรมแปดจิก ตัวแรมผมตัวนี้บอกเลยว่าใช้หน่วยความจำในการอ่านเขียนเป็นเวอร์ชันห้า ของแรมครับ บอกเลยว่าแรมสพีเป็น แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ แล้วก็ในการอ่านเขียนข้อมูลเป็น ยู เอฟ เอส เวอร์ชันสี่จุดศูนย์ ครับ บอกเลยว่าเสถียรมากในการอ่านเขียนข้อมูลครับ เป็นมือถือที่ใช้งานได้จบครบแน่นอนผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ พี่รู้สึกว่าขอบจอของหน้าจอมันมีความบางดีมากครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาโคตรประทับใจผมสำหรับตัวนี้ที่พี่ใช้แบบบอกตรงว่ามันใช้งานดี หน้าจอ feeling ในการ touch คือไม่อยากจะอวยอ่ะ คือมันเป็นคลิปแบบบอกข้อดีเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นข้อดีที่พี่โคตรชอบครับ มีการค้นแอปสามารถค้นได้เกือบทุกแอปด้วย โห พี่แกให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มมากครับผมตัวนี้เป็นมือถือที่มันน่าใช้งานและมันเกินคำว่าคุ้มจริงครับ เอาตรงว่าคุ้มมากๆเลยแหละตัวนี้นะครับผม นี่ครับหมื่นกว่าบาทครับผมได้ตัวชิปแรง ซี พี ยู ดี แล้วก็รอมดีด้วย ให้มาคือบอกเลยว่าจัดเต็มมากครับ ตัวกล้องผม skin tone ตัวกล้อง พี่ไปสัมผัสตัวกล้องมาครับ ดูถ่ายอาหารครับ ดูครับว่ามันถ่ายอาหารแล้วมันดูน่ากิน feeling ของภาพคือดีมากครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันตัว Android สิบสี่ เป็น HyperOS นะครับ ดูครับว่านี่ครับพี่ถ่ายด้วยกล้องของตัว POCO F หก จริงๆนะผมตัวนี้ นี่ สีสันบอกเลยว่าน่ากินมาก แล้วภาพ skin tone บอกเลยว่าไว้ใจได้ไหมผมตัวนี้ โคตรสุดอะถ่ายอะไรก็ดูน่าน่ากินแล้วก็สีสันของภาพพลังภาพของสีถือว่าสุดมากครับ ดูครับ อันนี้การถ่าย Portrait ครับ หน้าชัดหลังเบลอ เอ ไอ ก็ทำงานดีนะสำหรับพีนะครับตัวนี้ สุดมากครับบอกเลย พีโคตรชอบครับผม อันนี้วิดีโอผม สี่ เค พีถ่ายมา กล้องหลังมี โอ ไอ เอส นะครับผมในการถ่ายก็คือตัว โอ เอส ในข้อดีมันคือการใช้ตัวฮาร์ดแวร์ถ้า อี เอส คือการใช้ซอฟต์แวร์นะผมตัวนี้ก็คือมันฝังตัว โอ เอส คือการใช้ซอฟต์แวร์มอเตอร์ในการกระสั่นอยู่ตรงบริเวณตัวเลนส์เลยครับผมซึ่งบอกเลยว่าสุดมาก Xiaomi ทำดีทำมากครับผมอันนี้บอกเลยว่าสุดจริงนี่ครับอันนี้กล้องหน้าผม skin tone กล้องหน้าบอกเลยว่า Xiaomi ยังไงก็ Xiaomi ครับ skin tone ดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชม นี่ ดูครับ ก็มันมีความแบบหน้าเนียนนะ ซึ่งบางทีพีพีอาจจะมีแบบสิวอะไรนิดหน่อยเนาะซึ่งตัวโฟกัสของภาพอ่ะมันลบรอยของเราได้ออกแบบสมดุลมากครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ happy มากใครมองหากล้องหน้าแบบถ่ายได้สวยอ่ะ POCO กับ Xiaomi ตอบโจทย์มากครับมันจะไม่ได้ออกแบบตัวแบบเหมือนกับ Realme เหมือนกับ Oppo ที่แบบเน้นในความแบบ beauty เนาะอันนี้จะออกแนวความเป็นสมจริงผสมกับแบบ beauty นิดนึงครับซึ่งบอกเลยว่ากล้องหน้าดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมว่ากล้องหน้าบางทีกล้องหน้าเนาะอาจจะได้คนชอบครับบางคนชอบแบรนด์นั้นบางคนชอบแบรนด์นี้แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า Xiaomi กล้องหน้าดีครับ นี่ครับ ชอบมากครับผมบอกเลย สุดจริงครับให้ดูเลยว่ามันใช้งานซึ่งการถ่ายพี่ไปถ่ายงานวิดีโอครับพี่ไปรีวิวว่าผมตัวนาฬิกาพี่ก็ใช้ตัวนี้ถ่ายซึ่งบอกเลยว่าถ่ายวิดีโอก็คือดีมากจับโฟกัสต่างๆก็ถือว่าจับได้อย่างลงตัวจริงๆครับพี่ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยในการฟังก์ชันเรื่องกล้องมันมีอะไรบ้างเนาะนี่ครับมีเมนู Pro ครับนี่ครับ Pro มีเอกสารมีวิดีโอซึ่งเป็นข้อดีที่พี่ชอบมาก ยู ไอ ครับผม สี่ เค หกสิบ เฟรมในการปรับซึ่งพี่แกให้มาดีมากครับผมกล้องหน้าคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะสีสันกล้องหน้ายังไงก็ชอบกล้องหน้าสีสันดีมากครับแล้วก็มีรูปภาพภาพบุคคลกลางคืนครับผมแล้วก็เพิ่มเติมแล้วก็วิดีโอต่างๆครับในการปรับห้าสิบล้านก็ปรับได้ผมมีมีแบบหมวดหนังสั้นด้วยซึ่งเรื่องกล้องบอกเลยว่าหายห่วงครับเรื่องเสียงเนาะมาดูว่าเรื่องเสียงกับลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos มีการปรับ Equalizer ผมนี่ได้แบบนี้ครับเราปรับ Equalizer ได้ถึงเก้ารูปแบบซึ่งเป็นลำโพงที่มีคุณภาพดีมากเลยครับผมวันนี้ขอชื่นชมครับ นี่ ครับผมพี่ขอเปิดลำโพงให้ดูนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
ลำโพงเสียงดีมาก
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't.
เอาตรงนะเสียงคือดีจริงครับถ้าพูดในการเจาะลึกจริงครับผมเสียงเบสจะออกแบบ กลางๆจะไม่หนักมากแต่พี่รู้สึกว่าเสียงเบสมันพอดีพองามมากผมตัวนี้ในการใช้งานครับเสียงกลางจะออกแนวแบบกังวานมีการฟังที่แนวสมดุลเสียงดนตรีเสียงของร้องมันจะขับออกมาและเป็นเส้นเสียงที่พอดีพองามครับย่างเสียงแหลมครับเสียงแหลมจะเป็นเสียงแหลมที่กระจายออกมาจะไม่บาดหูมากจนเกินไปผมจะเป็นเสียงแหลมที่มีคุณภาพมากครับย่างเวทีและเสียงกลางผมบอกเลยว่าตัวนี้คุณภาพเสียงบอกเลยว่า Xiaomi ทำตัว POCO F หก เสียงคือดีจริงครับเรียกเลยว่าเสียงคือดีมากครับเป็นมือถือที่แบบพีใช้งานมานะผมตัวนี้เกือบจะสองเดือนเป็นอะไรที่พีโคตรประทับใจเลยกับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ผมในการตัดต่อเนาะพีตัดต่อวิดีโอผ่านตัว LumaFusion ตัดต่อผ่าน CapCut ก็ถือว่า ซี พี ยู แรงผมตัวนี้คะแนนผมอยู่ที่ตัวนี้ผมอันนี้คือพีวัดด้วยแบบตรงๆเลยไม่ได้อ้อมค้อมอะไรผมนี่ครับอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเกือบหนึ่งล้านสี่แสนครับซึ่งบางทีบางคนอาจจะวัดได้ประมาณล้านห้าเนาะซึ่งอันนี้พีวัดแบบเรียวๆให้ดูเลยผมซึ่งมันก็เป็นประมาณนี้แหละบอกเลยว่าคะแนนก็คือสำหรับพีถือว่าเพียงพอและเกินคำว่าคุ้มแล้วก็หน้าจอผมตัวนี้สามารถ support เป็นหน้าจอแบบ สี่ เค เอช ดี อาร์ ได้ผมบอกเลยว่าสุดมากดูครับ ดูครับเปิด สี่ เค ครับนี่ครับ เอช ดี อาร์ สี่ เค ครับซึ่งสีสันบอกเลยว่าสวยงามมากครับ นี่ โคตรสวยครับแล้วจอถือว่าดำสนิทดีมากครับเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานจริงๆครับตัวนี้ บอกเลยว่าสุดมาก สุดจริง เป็นมือถือที่น่าใช้งานและพีก็ชอบมากครับผมตัวนี้ โคตรสุด หน้าจอคือหายห่วงครับเป็นมือถือที่น่าใช้จริงๆครับผมส่วนนี้พีเพจะขอจบคลิปครับผมในการที่พีเอามาพูดถึงข้อดีแล้วก็ประสบการณ์ที่พีประทับใจกับเจ้าตัวนี้ที่พีเจอผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมอย่าลืมติดตามในช่องที่เป็น Facebook หรือว่า TikTok ของพีผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ